ขั้นตอนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราจะโขลกเอาค่ะ ไม่ได้บดนะ โขลกเอา โขลกทีๆแล้วมันจะหอมค่ะ ก็แล้วแต่ถนัดนะ ใครชอบแบบไหนก็ แต่นี่ชอบโขลกค่ะ มีโคกหินนี่โอ้ยชอบมากเลยนะคะกำลังโขลกน้ำพริกนะคะ จะทำน้ำพริก จิ้ม น้ำพริกซีฟู้ดจิ้มนะคะ จิ้มอันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำลวกจิ้มนะคะ มีคนตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ผู้ช่วยมือหนึ่ง นะคะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อาหารเที่ยงมื้อนี้นะคะ ซีฟู้ดลวกจิ้ม แกงจืด ซุปหน่อไม้ดอง กับผักนี้ น้ำพริกนี่มีคนฝีมือเก่งช่วยตำนะคะ รู้สึกว่าจะอร่อยมากมายเลยนะคะ วันนี้อาหารเที่ยงมื้อนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ